สวัสดีค่ะ
โอ้โห
ไม่มีมือสวัสดี <laughs> วันนี้มาพบกับวันนี้เรามาคุยกันเรื่องเอ๊ะพ่อหมาตัวไหนลูกหมาตัวไหนนะคะ
ไม่มาดีไม่ไหวแล้วฮะหนักมาก ใช่ครับ
เพราะว่าเรามีลูกสุนัขเกิดในแล้ว
วันนี้มาอัปเดตเป็นชุดๆเลย
ใช่เรามีลูกสุนัขเกิดในนะคะนี่ลูกสุนัขยังไม่สองเดือนดีนะ
เรา ไม่เราเราจะคุยกันอีกนานใช่ไหม
ก็สักพักหนึ่งคุณเป้อุ้มไปเรื่อยๆก่อน
ไหวเฮ้ยของครูตัวเล็กว่ะ
นะ
ของพี่อ้วนมากเลยเนี่ย
<laughs> นะคะอันนี้เป็นลูกของซุดนะคะซุดเป็นพ่อสีขาวดำไพบอลนะคะก็ต้องบอกว่าตัวเดียว
ครับ
ในเมืองไทยในเอเชียก็ว่าได้นะคะเป็นตัวเดียวแม้กระทั่งที่โตแล้วที่โตแล้ว
ที่โตแล้วที่โตแล้วเพราะเรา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 มีตัวเล็กเข้ามาอีกนะครับ
ใช่เรามีตัวเล็กสำหรับมาเจอพวกลูกชุดนี้นะคะที่ที่เราจะมาเตรียมกันไว้อีกบางคนถามว่าทำไมซุดมีหาง
ครับ ครับ
ซุดนี่นำเข้ายุโรปนะคะเพราะฉะนั้นยุโรปเขาแบนเรื่องตัดหางแต่นี่แม่มาจากเซา
ครับ
พ่อแม่ต่างประเทศ
โอ้นี่คนละทวีปเลย
คนละทวีปเลยกามเทพมาเจอกันซุดนี่หัวสวยนะคะเป็นสุนัขที่หัวสวยตัวอาจจะไม่ได้สูงใหญ่มากดูลูกสีหน้าเดียวกันเลย
จาก หัวกลมบองเลย ครับ นะครับหน้าสวยมาก
อุ้มไปเรื่อยๆนะคุณเป้นะอุ้มไปเรื่อยๆ
ครับครับได้ครับ
<laughs> นี่สิบกว่าโลนะคะเพราะพี่ช่างเมื่อ เป็นอาทิตย์ละเก้าโลกว่า
โอ้ใหญ่มากเลยฮะ
<laughs> หน้าหน้าสวยมากนะคะ
เฮ้ยครูลองเปลี่ยนกันดิ
ฮะ
ตัวนี้เบาเยอะอ่ะอุ้มตัวหนักๆไป
<laughs> ไม่เบาหรอกเหมือนกัน
อันอันนี้ซอฟลงหน่อย
อ่าอันนี้ตัวเมียอันนั้นตัวผู้นะคะไหนซูดดูอะไรเนี่ยดูอะไรไหนหันมานี้นะครับนี่หันมานี้หันมานี้หน่อย
อ๋อตัวเมียมันเลยเบาตัวผู้หนักมาก
ซูดจุงยืนกับพี่อาจจะดูตัวเล็กนะคะเพราะว่าพี่ตัวใหญ่
<laughs> นี่ชุดนี้ชุดนี้สีนี้
<laughs> ชุดนี้นะคะเป็นสีสีด่างล้วนนะคะ
แล้วเดี๋ยวเรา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 มีสีอะไรอีกไหมเราจะมีเรามามีลูกหมากี่ชุด
อะไรนะคะ เรายังมีลูกหมาสามชุดค่ะตอนนี้ต่างแม่ต่างพ่อ
อ่ะ ครับ
นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูว่ามีอะไรบ้าง
ครับ
มีลูกทอมีลูกซูดนะคะซูดก็มีสองแม่นะเราต่างเปลี่ยนแม่กันไปอะนะคะตรงนี้
ครับ เอาตัวอย่างมาให้ชมนะใครสนใจมาดูได้เลยนะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามีพ่ออื่นต่อ
ใช่เอาตัวอย่างมาให้ชม ใช่ค่ะ เดี๋ยวมาชม อุ้มไปก่อน
โอ้พี่เหลือหลายตัว มา
<laughs> เดี๋ยวเราลองมาดูกันชุดต่อไปนะคะว่ามีอะไรยังไงบ้างนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะอันนี้เราก็มาดูอีกชุดหนึ่งนะคะนี่เป็นลูกโจ๊กเกอร์อีกหนึ่งตัวพ่อพันธุ์
ครับ แบ็คแทนนะครับ
black tan ของเราที่
ครับ
จริงๆโจ๊กเกอร์เนี่ยมีต่างชาติขอซื้อมากเลยนะ
ครับ
แต่พี่ไม่ขายโจ๊กเกอร์นี่ลูกรักเลยนะ <laughs> ทำอะไรนะทำอะไร
เขาหา ลูกลูกเอง
<laughs> นี่นี่ลูกโจ๊กเกอร์เลยนะคะตัวเมียนะคะยังไม่สองเดือนเหมือนกันสิ่งหนึ่งนะคุณเป้ที่
ตัวเมียนะครับ นี่ครับ นะครับ
boerboel ค่อนข้างชัดเจนเลยเนี่ย
พันธุกรรมนะ
พันธุกรรมมันชัดเจนมากเลยนะคะเพราะ
ลูกใครเวลาโตนี่มันรู้เลย
ใช่มันฟ้องเลยนะคะหน้าซึ่ง พี่ทำหมามานานนะคะ แต่ว่าแล้วก็หลายพันธุ์พวก เอฟ ซี ไอ แต่คือความต่างเราเห็นได้ชัดเลย
ครับ
บางพันธุ์เรายังไม่สามารถบอกได้นะคะ ว่าเออลูกตัวนี้ชัดเจน
ครับ
นี่ไม่ได้ว่านั่นนี่คือหน้าโจ๊กเกอร์เลยนะ
ครับ
คือลูกบอกได้เลยค่ะ ถ้าคนพอดูหน้าลูกสุนัขเป็นนะคะ
ผมผสมแบรนด์ด็อกไป
นะ
ก็สวยมากลูกโจ๊กเกอร์ พอตอนนี้ขวบกว่าหูสวยมาก
อ่า ใช่คุณอุ้มดีๆหน่อยสิคะนั่นน่ะ
นะครับ โหพี่มันหนัก
นี่พี่อุตส่าห์สู้ทนนะเนี่ย <laughs> นี่
ก็ทีนี้ลูกมันสวย ลูกลูกลูกมันออกมาสีสวยเลยนะครับเป็นสี
อ่า ค่ะ
choc tan lilac tan จ่ายหลายสีมากนะโจ๊กเกอร์
อ่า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  ฮะ
ฮะ
เนี่ยซึ่งซึ่งซึ่งเนี่ยมันมันถ่ายชัดเจนนะอันนี้เราไม่ได้ว่าเราเอ่อพูดหรืออวยกันนะคะ
จ่ายหลายสีมาก ครับ ฮะ
น่าจะบอกได้เลยว่าหน้าหน้าถอดพ่อเลยลองดูหน้าพ่อโจ๊กเกอร์ตอนนี้สองปีกว่าแล้วนะคะสองปีครึ่งประมาณ
ครับ
ดูความหนาจากการต่าง
ตัวเมียคนถามเยอะมากตอนนี้เรามีแล้วนะครับ
ใช่ ตอนนี้เรามีแล้ว แล้วก็มีสีน้ำตาลที่เป็นลูกโจ๊กเกอร์นะคะ คือใครอยากได้สีแคลรี่เราก็มี
ครับ
นี่ลูกสุนัขยังไม่สองเดือนนะ ต้องเข้าใจนิดนึงนะคะ
ครับ นี่ถ้ามาดูใหม่อีกสักสองอาทิตย์นี่คนละตัวเลย
ใช่ค่ะ
ฮะ
คนละตัวเลยนะคะ
พอจะเริ่มอัดอาหารเริ่มอะไรแล้ว
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ดูโจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์ตอนนี้ก็บึกมากเลยนะ สองขวบกว่า
ครับ
นี่หนักแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดู
ครับ ตัวต่อไปครับ
ตัวต่อไปกันดีกว่าว่าเป็นลูกใครนะคะ
นะครับไป
ค่ะ อันนี้เราก็มาต่อกัน
อันนี้ชุดพิเศษ
อันนี้ชุดพิเศษ
ใครชอบยักษ์ยักษ์ต้องพ่อนี้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ ลูกทอ อันนี้ยักษ์ยักษ์มากจริงๆนะคะ
พ่อพันธุ์ถ้าเป็นไซส์ใหญ่นี่เบอร์หนึ่งของเราเลย
ใช่ใช่ นี่อุ้มไม่ไหวจริงๆนะ คุณเป้ไม่ได้พูดเล่นนะ
ครับ พี่ต้องอุ้มละ
หนักมากนะคะ
แล้วดื้อด้วย
หนักมาก <laughs> นี่นี่ลูกสุนัขยังไม่สองเดือนนะคะ
ครับ
ทอเป็นพ่อพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุด เอาเป็นว่าในบรรดาเซาเลยทุกทุกทุกพันธุ์ของของสายพันธุ์นี้นะคะทุกตัวของสายพันธุ์นี้ใหญ่มาก
ครับ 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 ชุดนี้เราสามารถไปใส่ซูทได้นะครับมันจะทำทำเป็นสีไซส์ใหญ่เข้าไปอีกนะครับ
อ่ะ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ ใครอยากเห็นว่าทอใหญ่ขนาดไหนจริง ๆนะคะต้องมาชมตัวจริงนะ
ต้องมาดูตัวจริงนะครับ
ดูรูปบอกไม่ได้นะคะ ว่าใหญ่หรือไม่ใหญ่
เพราะทอนี่ทั้งใหญ่แล้วก็การันตีเรื่องหน้าเรื่อง
นะ
body มาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ใช่ใช่แบบที่พี่บอกอะค่ะ สุนัขทุกตัวเราหนึ่งเราบอกว่าเรามี pet passport จากในกลุ่ม อี ยู นะคะ ในกลุ่มยุโรปเชงเก้นทั้งหมดที่เราเข้ามานะคะ
อืม ฮะ
มีไมโครชิปนะคะเอ่อมี
กี่
Pedigree เอฟ ซี ไอ Export ในนามชื่อผู้ซื้ออะไรต่างๆ เรามีครบหมดนะคะ
ครับ ครับ
อีกนิดนึง พี่อาจจะมาคุย อันนี้พี่ยังไม่ได้คุยให้ฟังนะ บางคนบอก เอ้ยหมามีไมโครชิปไมโครชิปไมโครชิปอะมันเหมือนกันไมโครชิปคือไมโครชิปแต่เลขตัวหน้ามันจะไม่เหมือนกัน
ครับ อืม
นะคะสามตัวหน้าสี่ตัวหน้าเลขมันจะไม่เหมือนกันนะ
อ้าวจริงเดี๋ยวพี่
ในเอเชียกับในยุโรปเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสแกนมาเลขไมโครชิปจะต่างกันนะคะ
อ่า อืม
บางคนบอกไมโครชิปอ๋อหมามีไมโครชิปบ้านเราก็มีบ้านเขาก็มี แต่คือในโซนเอเชียโซนยุโรปเลขไมโครชิปจะไม่เหมือนกัน
อ๋อ
แล้วลูกสุนัขพี่ทุกตัวถ้าเป็น เอฟ ซี ไอ ที่นำเข้าจากยุโรป คุณสามารถสแกนเอาไปเช็คได้เลยค่ะว่าเออหมาตัวนี้อยู่ในระบบจริงไหมมาจากยุโรปจริงไหมมันจะมีประวัติลงอยู่ในที่ยุโรปทุกๆประเทศเลยนะคะ
ฮะ
ที่นั่นคือในเชงเก้นคุณเช็คที่ไหนก็ได้
อ๋อ ฮะฮะเช็คได้
แล้ว Pedigree เอฟ ซี ไอ เราก็จะมีชื่อมีทะเบียนสุนัขอยู่ในยุโรปทุกตัวนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งเช็คอะมันขึ้นแน่นอนของอย่างนี้เรา
ทำไมมันต่างมันต่างตรงนี้
ทำไมมันต่างทำไมราคามันถึงต่างทำไมคุณภาพมันถึงต่างใช่ไหมคะ
มันต่างตรงนี้ ครับ ครับ ครับ
เพราะตรงเนี้ยทุกอย่างมันมีต้นทุนนะคุณเป้ถูกไหมคะมีต้นทุนมันมีคุณภาพในตัวของมันเอง
ครับครับ ฮะ
พี่ไม่ได้บอกว่าของพี่เอ่อถูกหรือแพง แต่คุณต้องดูคุณภาพให้เปรียบกันนะคะ
ครับ ครับ
ระหว่างคุณภาพ ความมาตรฐานเอ่อสายพันธุ์จากประสบการณ์ที่พี่ทำมานะ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่า
ฮะ
สี่สิบ ปีแล้ว
ฮะครับ
พี่บินไปดูด้วยตัวเองอะไรต่างๆ
ครับ
ตรงนี้เรารับประกันเราดูแลให้หลังการขายทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ
นะครับ
ยังไงแวะมาคุยกันดีกว่านะคะ
ครับ
หรือพี่ไม่อยู่ add ไลน์พี่ไปนะคะ
ครับ
ทักมาในไลน์กลุ่มก่อน แล้วถ้าเกิดยังไงในไลน์ออฟฟิศแล้วถ้าอยากอะไรยังไงก็ทักไลน์ส่วนตัวแล้วก็คุยกันมานะคะ
ครับ ได้ครับ ครับ
ได้นะคะ งั้นก็วันนี้ฝากไว้นะคะ Asia Big Dog
ครับ
รังสิตธัญญาคลองแปด
ครับ
พอตเตอร์เพชรช็อป
ครับ
นะคะ เจ เจ พลาซ่าล็อก
ครับเอ หนึ่ง เอ สอง ครับ
เอ หนึ่ง เอ สอง คุณหาพระพรหมให้เจออ่ะพูดง่ายๆนะคะ
ครับ
แล้วก็เลี้ยวซ้ายเจอเลยคุณเป้
ครับ ร้านแรก
ร้านแรกร้านอยู่หัวมุมพอดีเลยนะคะ
ครับ
มีแบรนด์ dog มีอะไรหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ
ครับ
ไปแวะชม แต่อาจจะไม่ได้เยอะเท่าที่นี่
เหมือนเป็นโชว์รูม
นะ เหมือนเป็นโชว์รูมแล้วอยากได้อะไรค่อยมาเจาะกันอีกที
ครับ ครับ
นะคะ
ครับ
งั้นวันนี้เราลากันไปก่อนเท่านี้นะคะ
ครับ ครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ